จริงๆการที่เราเจอเรื่องชงชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอปีชงอะค่ะมันไม่ได้มีข้อเสียทั้งหมดมันมีข้อดีแฝงอยู่ด้วยเพราะว่าจริงๆการที่เข้ามากระทบในดวงชะตามันเป็นการบ่งบอกให้เราต้องขยับบ่งบอกให้เราต้อง มีการเปลี่ยนแปลงบ่งบอกให้เราต้อง action อะไรบางอย่างเพื่อให้เราอะ รอดพ้นจากการเข้ามากระทบของดวงดาวนั้นๆทีนี้ทางแก้ก็ไม่ได้ยากอย่างที่เรารู้ๆกันเลยท่านที่เป็นลูกหลานคนจีนน่ะก็จะรู้ก็คือเราก็จะต้องไปฝากดวงตามวัดจีนหรือตามศาลเจ้านะคะที่มีการไปไหว้พระแล้วก็ไปฝากดวงซะก็จะเป็นการลดทอนได้นอกเหนือจากการทำทานต่างๆการทำทานก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบง่ายๆเลยไปใส่บาตรถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยโคไปบริจาคโลงศพไปทำบุญช่วยเด็กกำพร้าช่วยเหลือสัตว์พิการทำบุญด้านการศึกษาบริจาคให้กับโรงพยาบาลได้หมดเลยนะคะก็เป็นการเสริมดวงเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวหรืออาจจะมีการเดินข้ามน้ำข้ามทะเลถ้าเราไม่ได้มีแผนที่จะไปต่างประเทศหรือไม่สะดวกที่จะเดินทางไปต่างประเทศเราสามารถไปข้ามน้ำได้อย่างเช่นลงเรือข้ามฟากนะคะอาจจะข้ามแม่น้ำใหญ่นิดนึง